เคยมีผู้ชายเข้ามาจีบแบบเยอะๆมากสุดกี่คน
ช่วงพีคๆหมายถึงตอนยังไม่ดังเหรอ
ช่วงสวยๆตอนไหนก็ได้
คือมันก็
เอาที่เยอะสุดอะ
มันก็มีทุกตอนน่ะ
ว้ายไม่ได้ว่างไม่ได้ขาดเลย
ไม่ตราบใดที่ยังไม่มีกฎหมายคู่ชีวิตในแผ่นดินนี้ฉันก็ยังเป็นผู้หญิงที่ไม่ได้รับรองผลทางกฎหมายว่ามีผัวแล้วนะคุณ และเผอิญไม่ได้มีมดลูกไม่ได้มีประจำเดือนแบบพวก
ประจำเดือนไม่ใช่ประจำ
ประจำเดือน
เออประจำเดือน
เดือน
นี่
ลิ้นพันหมดแล้ว
ประเภทว่าเขามาหลอกเรามีไหม
ดูเยอะ
เคยมีผู้ชายเข้ามาจีบแบบเยอะๆมากสุดกี่คน
ช่วงพีคๆหมายถึงตอนยังไม่ดังเหรอ
ช่วงสวยๆตอนไหนก็ได้
คือมันก็
เอาที่เยอะสุดอะ
มันก็มีทุกตอนนะ
ว้ายไม่ได้ว่างไม่ได้ขาดเลย
ไม่ตราบใดที่ยังไม่มีกฎหมายคู่ชีวิตในแผ่นดินนี้ฉันก็ยังเป็นผู้หญิงที่ไม่ได้รับรองผลทางกฎหมายว่ามีผัวแล้วนะคุณ และเผอิญไม่ได้มีมดลูกไม่ได้มีประจำเดือนแบบพวก
ประจำเดือนไม่ใช่ประจำ
ประจำเดือน
เออประจำเดือน
เดือน
นี่
ลิ้นพันหมดแล้ว
ประเภทว่าเขามาหลอกเรามีไหม
ดูเยอะ
เคยมีผู้ชายเข้ามาจีบแบบเยอะๆมากสุดกี่คน
ช่วงพีคๆหมายถึงตอนยังไม่ดังเหรอ
ช่วงสวยๆตอนไหนก็ได้
คือมันก็
เอาที่เยอะสุดอะ
มันก็มีทุกตอนนะ
ว้ายไม่ได้ว่างไม่ได้ขาดเลย
ไม่ตราบใดที่ยังไม่มีกฎหมายคู่ชีวิตในแผ่นดินนี้ฉันก็ยังเป็นผู้หญิงที่ไม่ได้รับรองผลทางกฎหมายว่ามีผัวแล้วนะคุณ และเผอิญไม่ได้มีมดลูกไม่ได้มีประจำเดือนแบบพวก
ประจำเดือนไม่ใช่ประจำ
ประจำเดือน
เออประจำเดือน
เดือน
นี่
ลิ้นพันหมดแล้ว
ประเภทว่าเขามาหลอกเรามีไหม
ดูเยอะ
เคยมีผู้ชายเข้ามาจีบแบบเยอะๆมากสุดกี่คน
ช่วงพีคๆหมายถึงตอนยังไม่ดังเหรอ
ช่วงสวยๆตอนไหนก็ได้
คือมันก็
เอาที่เยอะสุดอะ
มันก็มีทุกตอนนะ
ว้ายไม่ได้ว่างไม่ได้ขาดเลย
ไม่ตราบใดที่ยังไม่มีกฎหมายคู่ชีวิตในแผ่นดินนี้ฉันก็ยังเป็นผู้หญิงที่ไม่ได้รับรองผลทางกฎหมายว่ามีผัวแล้วนะคุณ และเผอิญไม่ได้มีมดลูกไม่ได้มีประจำเดือนแบบพวก
ประจำเดือนไม่ใช่ประจำ
ประจำเดือน
เออประจำเดือน
เดือน
นี่
ลิ้นพันหมดแล้ว
ประเภทว่าเขามาหลอกเรามีไหม
ดูเยอะ